สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา GMM Grammy Share Heart Entertainment ภูมิใจเสนอ เธอพร้อมหรือยังที่จะบินไปด้วยกัน จินตนาการเริ่มที่ตรงนี้ เบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์ตอนพิเศษ ตามรอยพระราชา สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต น้ำดื่มช้าง
วันนี้เสนอตอนการพัฒนาชนบท
เฮ้ย ถ้าได้ขับรถแทรกเตอร์คงเท่น่าดูเลยนะ
เราจะใช้มันขุดดินปลูกถั่วส่งคุณครู
ปลูกแค่ถั่วใช้มือปลูกก็ได้มั้ง
น่าสนุกดีออกนะ
ใช่ บังคับเครื่องจักรให้ทำนู่นทำนี่ สนุกดีออก
พวกเธอลองคิดดูสิ ถ้าโลกนี้ไม่มีเครื่องจักรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ดีสิ จะได้ไม่มีเสียงดัง
ไม่มีเครื่องจักรก็สร้างถนนสร้างตึกไม่ได้นะสิ
สร้างบ้านก็ไม่ได้ด้วย
แต่พวกเธอไม่รำคาญเสียงมันบ้างเหรอ
พี่เบิร์ด
สควอกกี้
สวัสดี กำลังคุยกันเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
พวกผู้ชายสิคะ คุยกันแต่เรื่องเครื่องจักร
ก็ดีอยู่แล้วนี่
เครื่องจักรสำคัญนะ
ไม่จริง เมื่อก่อนไม่มีเครื่องจักร คนเขาก็ยังอยู่กันได้เลย
ถ้าไม่มีเครื่องจักรมันก็ลำบากแย่เลยดิ
แล้วคนสมัยก่อนเขาใช้อะไรทำงานแทนเครื่องจักรเหรอคะ
สมัยก่อนเขาใช้แรงคน หรือไม่ก็ใช้แรงสัตว์ พี่ว่าจะเดินทางไปช่วงก่อนที่จะมีเครื่องจักรอยู่พอดี จะไปด้วยกันมา
ไปสิ ไป
ครับไปกันเลย
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้วไปครับ
Away you'll go, away you'll race. Up you'll fly through time and space. With the power of music and your imagination, you can go.
ว้าว สวยจังเลย
สวยมากเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่บนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นอกชายฝั่งของประเทศไทยในปีพ.ศ. 2237
เราจะมาทำอะไรกันคะ
แม่ทำงานบ้านมั้ง
ฮะไม่จริงไม่กันบ้านหรือไม่
ที่นี่เป็นที่ห่างไกลความเจริญ ชาวบ้านเลยทำมาหากินกันอย่างยากลำบาก ในสมัยเราในหลวงจึงทรงจัดตั้งโครงการตามแนวพระราชดำริขึ้นมา เพื่อให้ชาวบ้านได้รู้จักพัฒนาและนำทรัพยากรในท้องถิ่นมาใช้ให้เป็นประโยชน์
แล้วเรามาทำอะไรกันครับ
แหมก็ที่เนี่ยมันกันดารสุดๆเราเลยมาดูว่าทรัพยากรที่เนี่ยมันจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
คนในหมู่บ้านข้างล่างนั่นน่ะเขามีอาชีพจับปลา พวกเราจะไปช่วยเขาหาวิธีพัฒนาทรัพยากรสิ่งที่เขามี
อะไรเหรอคะ
มันคือควาย
อะไรนะ
ควายจะลิลลี่ รูปร่างเหมือนวัว มีสี่ขา ใช้ไถนา
เหมือนรถแทรกเตอร์
ไหนไหน
ฮะ
นั่นไง
โอ้โห
ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ใช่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 
ด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ฮะโจรสลัด
โจรสลัดมาหนีแล้ว
ไปเลย ต้องยิ่งใหญ่หน่อย
กวาดให้เรียบไปแล้วจ้า
ของดีทั้งนั้น
เอาให้หมดแน่
หมดเลยเรา
นี่กล้วย
ฮะเราต้องช่วยพวกเขา
โอ้ยดูสิ
แย่จริงๆเลยอ่ะ
ดูสิไปหมดเลยอ่ะไม่ไหว
แย่จริงๆเลย
แย่จริงๆเลย
พวกเองเป็นใครกันน่ะ
ไม่ต้องกลัว พวกเราไม่ใช่โจร เราจะมาช่วยครับ
ของพวกนี้ดูไม่ค่อยมีค่าเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
ไว้เรากลับมาใหม่ รับรองต้องเจอสิ่งที่เราตามหา ตัวโน้ตที่หายไป เนี่ย หัวเราะต้องยักไหลด้วย โอ้ยเมื่อยไหล
ช่วยพวกนี้มาจากไหนครับแล้วทำไมเราไม่สู้อ่ะ
จะมาจากไหนมันก็เรื่องของมันนะ จะรู้ไปทำไม แล้วเราก็เป็นแค่ชาวประมง จะให้ไปสู้กับพวกโจรได้ยังไงกันเล่า
เราน่าจะมีวิธีสู้กับพวกมันได้นะ
ถ้าเป็นเรานะเราจะสร้างกำแพงป้องกันเลย
แล้วเราจะใช้อะไรสร้างล่ะ
ก็ไม้ในป่าไงมีตั้งเยอะแยะ
เฮ้ยแล้วจะแบกมายังไงท่อนไม้มันหนักนะ
ฮะ แล้วก็ใช้ควายสิ
มันเป็นควายป่ามันไม่เชื่องหรอก
ให้
นะ
ข้าจะไปจับมันมาเอง
แล้วเราต้องจับมันมากี่ตัวถึงจะพอนะเนี่ย
ถ้าเราจับตัวจ่าฝูงของมันมาได้ตัวอื่นก็จะตามมาเอง
แล้วเธอรู้วิธีจับมันได้ไง
ครอบครัวข้าอาศัยอยู่ในป่าปู่ของข้าเคยจับควายป่ามาเลี้ยงข้าก็เลยรู้วิธี
งั้นเลยกันเลย
สควอกี้ไปล่อเจ้าตัวจ่าฝูงไว้พวกเราจะเอาเชือกเข้าไปใกล้
ๆจัดให้ ไงพวกนายพอจะรู้จักทางแถวนี้บ้างปะล่ะ พอดีฉันหลงทางมาแล้วหาทางกลับไม่ถูกแล้วก็หิวด้วยอ่ะมีร้านพิซซ่าแถวนี้บ้างไหม ว้าว โอ้ย ไม่พูดไม่จาสะบัดกันเลยเหรอจ๊ะ ช่วยฉันหน่อยดีเนี่ยถ้านายไม่ช่วยนะฉันจะไม่ไปไหนนะ
โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ยเราจับได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสงสัยมันจะโกรธเราเด็กๆจับดีๆเฮ้ย
โอ๊ย จะลากไปไหน
เฮ้ยหยุด เฮ้ย หยุด ควายยอ
มาสิมาสิไม่ได้กลัวเลยนะเนี่ยว้าวมาเลยช่วยเลยมาเลยมาเลยมาเลยว้าว
เฮ้ย ควายควายดีๆนี่เอง
เธอว่าโคลนที่นี่จะเหมาะกับผิวเราไหม
โคลนที่ไหนก็เหมาะกับผิวสวยๆของเธอหมดแหละ
ชะ
ไปสิเจ้าควายฮะไปไป โอ้รักนี่มันดื้อหรือมันโง่กันแน่เนี่ย
เฮ้ย ถ้าจะให้ควายมันเดินเราต้องอยู่ข้างหน้าควาย
ควายเป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูง มีจ่าฝูงเป็นผู้นำถ้าบังคับจ่าฝูงได้ตัวอื่นๆก็เดินตามเอง
เฮ้ยนี่ไง
สุดยอดไปเลยอะบังคับควายป่าได้จริงๆด้วยอะ
เฮ้ย
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยตามมา เฮ้ย เฮ้ย
ทีนี้ชาวบ้านก็สามารถขนไม้มาสร้างกำแพงล้อมหมู่บ้านได้แล้วต่อไป พวกเขาก็จะสามารถใช้ควายถมหนองน้ำให้กลายเป็นนาข้าว ใช้มันช่วยไถนาปลูกข้าวและใช้มันขนข้าวไปขายที่เมืองอื่นก็ได้
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
ควายเป็นหนึ่งในทรัพยากรท้องถิ่นที่นำมาพัฒนาเพื่อใช้เป็นประโยชน์ได้
กันหน่อยเร็ว กันคนละไม้คนละมือ
เก็บขี้ควายไปทำปุ๋ยดีกว่า มาแล้วครับปุ๋ย
การใช้ทรัพยากรที่เรามีแทนที่จะไปหาที่อื่นทำให้หมู่บ้านนี้เจริญขึ้นเหมือนที่ในหลวงทรงแนะนำ
พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถจริงๆ
โจรสลัดมันมาแล้ว
พวกชาวบ้านมันสร้างกำแพงล้อมหมู่บ้านไว้
โอ้ยขี้โกงชัดๆเลย
ปืนที่เอามาจากหน้ากระทรวงยิง
เฮ้ยระวัง เฮ้ย
รอดตายแล้ว
ไม่ได้เลย
โอ้ยเจ็บตาเฮ้ย
งั้นเราขึ้นฝั่งไปจัดการพวกมันกันดีไหมอ่ะเจ้านายน่าจะดีนะ
ฮะ คิดได้ยังไงเนี่ยฉลาดจริงๆชัด
ใช่ใช่
บุกเข้าไปตอนมืดๆนี่แหละอย่าเหยียบหิ่งห้อย
ใช่
แต่ว่ามันมืดจนมองไม่เห็นเลยนะครับกัปตัน
ก็จุดตะเกียงดิ
ได้จุดนะ อะไร ไว้ตกใจ
หมุนกลับช้าๆแล้วก็เดินเบาๆดุจแมวย่อง
เบา
ๆมีเจ้าถิ่นขวางทางอยู่
กัปตัน พวกมันเดินตามเรามานะครับ
แล้วก็รีบหนีดุจเสือเผ่นเจ้าโง่ไป วิ่งช้าๆเดี๋ยวหน้าคว่ำแล้วทำไมเอาข้างหลังไปก่อน
ว่าทำไงดีฉันไม่อยากถูกควายกิน
ฉันว่าแค่ขวิดก็ไม่รอดแล้วล่ะ
มันเอาเขางัดแล้ว
ไม่อยากเป็นโจรสลัดแล้วฉันขอลาออก
ระวังระวังอย่าให้ชนต้นทุเรียน
พวกเราได้ช่วยชาวบ้านให้รู้จักใช้ประโยชน์จากควาย ทั้งเอามันมาใช้แรงงาน ช่วยขนของทำปุ๋ยคอกและรีดนม ต่อไปพวกเขาจะปลูกพืชผักผลไม้ได้มากแล้วเอามันไปขาย
พวกเราต้องกลับแล้วเหรอครับ
ยังหรอกยังมีอีกอย่างที่ต้องทำ เกือบได้เวลาแล้ว นี่ไง
โชคดีนะ โน้ตตัวเบลอเลย
เร็วเข้าเดริก
ระวัง
แล้ว
จะได้ยังไงเดริก
เฮ้ยได้แล้ว
ในหลวงทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญ รู้จักใช้ทรัพยากรท้องถิ่นที่ตัวเองมีให้เป็นประโยชน์เช่นมะพร้าว
ไม่ใช่แค่กินน้ำมะพร้าวแต่เนื้อมันก็เอามาใช้ทำน้ำมันชีวภาพได้
ในทะเลนู่นก็มีปลา มีปะการังรอให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมเมืองไทยของเรามีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เราจึงควรรู้จักที่จะใช้และพัฒนาสิ่งที่เรามีให้เป็นประโยชน์ตามพระราชดำริของในหลวง
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา